สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของครู kwandao นะคะ คุณครูก็จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังก่อนเรียน ณ ป่าแห่งหนึ่งมีเจ้าสิงโตตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่า วันหนึ่งมันเกิดหิวมากมันได้ออกไปเพื่อที่จะหาอาหาร และมันก็ได้เจอเจ้ากวางน้อยผู้น่ารัก กระโดดไปมากระโดดไปมาเจ้าสิงโตเลียปากน้ำลายไหล พร้อมคิดในใจว่าข้าได้เหยื่ออันโอชะของข้าแน่ๆเลย เจ้ากวางน้อยผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ถูกเจ้าสิงโตจับ เป็นอาหาร เจ้าสิงโตได้แบกร่างของเจ้ากวางน้อย กลับไปยังที่พักของตนเอง ซึ่งเป็นถ้ำ ที่อยู่อาศัยของเจ้าสิงโตตัวนั้น เจ้าสิงโตเมื่อมาถึงถ้ำของมัน ก็ได้ กินเจ้ากวางน้อยเป็นอาหารอย่างเอร็ดอร่อย และในระหว่างที่เจ้าสิงโตน้อยนั้น ได้กินอาหารอันเอร็ดอร่อยมันก็ได้คิดว่าทำอย่างไรนะเราถึงจะเก็บอาหารนี้ไว้กินได้นานๆ เจ้าสิงโตคิดได้ดังนั้น จึงได้วางแผนที่จะเก็บอาหารซึ่งเป็นเจ้ากวาง ไว้กินนานๆ โดยการขุดลงไป ในพื้นถ้ำ และได้ฝังร่างของเจ้ากวางไว้ เพื่อเก็บไว้เป็นอาหารในคราวต่อไป อ่านะคะ คุณครูก็ ขอเบรกนิทานของคุณครูไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กัน ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ ชั่วโมงหน้าคุณครูจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังอีกนะ อ่านะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ของเราเราก็จะมาต่อเรื่องการเรียงลำดับจำนวนหนึ่งถึงสิบและศูนย์นะ อ่าแต่นี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าในฟาร์มของเรา สัตว์แต่ละชนิดมีกี่ตัวอ่านักเรียนช่วยคุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเรามีวัวห้าตัวนะคะ เรามีวัวห้าตัว ครู kwandao เขียนไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันการลืม อ่ะแต่นี้เรามาดู ควายนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะเรามีควายสามตัว ครู kwandao เขียนไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเป็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรามีเป็ดเจ็ดตัว อ่ะแต่นี้เราเอาจำนวนสัตว์ทั้งหมดมาเขียนลงใน ช่องว่างนะคะที่ให้มาอ่านักเรียนดู คำแรกเลยคอวออายอควายควายเมื่อกี้เรานับกี่ตัวนะคะ สามตัวครู kwandao ใส่สามตรงนี้ อ่าต่อไปคำที่สองวออัววัว วัวมีกี่ตัวคะเมื่อกี้เรานับมีทั้งหมดห้าตัวครู kwandao ใส่วัวห้าตัวนะคะต่อไป เป็ด มีทั้งหมดเจ็ดตัวครู kwandao ใส่เป็ดเจ็ดตัวตรงนี้นะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูด้านล่างกันนะคะเมื่อกี้เรานับ ควายได้ สามตัวนะคะหนึ่งสองสามนักเรียนวงสาม นะคะต่อไปเรานับวัวได้ห้าตัวนักเรียนนับหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขห้าอยู่ตรงนี้นะคะต่อไปเรานับเป็ดได้เจ็ดตัวนักเรียนนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าครู kwandao คิดว่าเด็กๆเนี่ยจำตัวเลขการเขียนตัวเลขแต่ละตัวได้แล้วนะเพราะว่าครู kwandao สอนเรื่องการเขียนเลขฮินดูอาราบิกไปแล้วตอนนี้เรามาดูจากที่นักเรียนเห็นนะคะ ถ้านักเรียนพูดเป็นภาษาพูดนักเรียนจะบอกว่ามีเป็ดเป็นยังไงคะ เยอะที่สุดถูกไหมคะแต่เราจะไม่พูดภาษาพูดนะเราจะพูดภาษาคณิตศาสตร์เนาะเราก็จะบอกว่ามีเป็ดมากที่สุดนะคะต่อไปมีอะไรน้อยที่สุดเอ่ย มีควายน้อยที่สุด นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนเจอคำว่ามากที่สุดมอากอมากทออีทีไม่เอกที่สออุดอสุดจำนวนที่มากที่สุดคือ เขาถามจำนวนดังนั้นเราใส่จำนวนลงไปค่ะมากที่สุดคือเป็ดเป็ดมีเจ็ดตัวเราใส่เจ็ด นะคะจำนวนที่น้อยที่สุดนอยน้อยไม่โทน้อยทออีทีไม่เอกที่สออุดอสุดน้อยที่สุดคือ อะไรคะ ควายน้อยที่สุดคือสาม อ่าน้อยที่สุดคือสามเรียงจากเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย มากที่สุดเมื่อกี้คือเจ็ด นะคะรองลงมาคืออะไรคะ คือห้า และน้อยที่สุดคืออะไรคะ คือสามอันนี้ก็คือการเรียงลำดับจำนวน อ่านะคะ เด็กๆ เมื่อกี้คุณครูได้สอนหน้านี้ไปแล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็ทำตามคุณครูในหน้านี้ได้เลยนะคะ ส่วนหน้านี้คุณครูอยากให้เด็กๆพยายามเองนะคะ โดยการนับจำนวนสัตว์ทั้งหมดแล้วเขียนลงไปแบบนี้ แล้วมาดูตรงนี้นะคะ กระรอก กรออักกระรออกระรอกนะคะ กี่ตัวใส่ลงไป นกฮูก ปู ปลา นะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนักเรียนก็มาเขียนตรงนี้ค่ะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น กระรอกมีสามตัว นักเรียนก็เขียนหนึ่ง สอง สาม แล้ววงเลขสามไว้นะคะ เขียนไปให้ครบทุกชนิดของสัตว์เลย เสร็จแล้วนักเรียนมาดูนะคะ จำนวนที่มากที่สุด จำนวนที่มากที่สุดคือ คืออะไรที่เรานับมาแล้ว นักเรียนก็เขียนจำนวนตัวเลขลงไป จำนวนที่น้อยที่สุดคืออะไร เขียนตัวเลขลงไป ส่วนตรงนี้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เพราะว่ามันสามารถจับคู่ได้หลากหลายมากเลย ตามนี้นะคะ แล้วสุดท้ายคุณครูอยากให้นักเรียนเอาจำนวนของสัตว์ทุกชนิดนะคะ มารวมกัน แต่นักเรียนต้องเขียนเลขก่อน จะได้เห็นว่าเลขไหนเยอะที่สุดหรือมากที่สุดนะคะ เขาให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ยพยายามเองก่อนนะคะ ผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวชั่วโมงหน้าคุณครูมาเฉลย แล้วเรามาแก้พร้อมกันนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ